สวัสดีจ้า มากินข้าวกับน้องมีนนะ
หนูไปไปหาเพื่อนเอิญเมื่อกี้
ป้าลุง
หนูไปหาเพื่อนเอิญเมื่อกี้
อืมพี่เอิญมาหาหนูด้วย
ขนมด้วย
อืมหนูได้มะยมกับอะไร มะยมกับเกลือ ใครให้ตังค์ลุงอะไรให้ตังค์
แม่อยากกิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกับน้องมีนนะคะ
แม่อยากกินของ
อ๋อมันกินไม่ได้ค่ะ มันกินไม่ได้มันขมขมขมอืม
แม่เพียปี
อืม
แม่อะแม่นะ มันขมปี๊ด
อืม อ่าอืม อืม ฝนมืดมาเลย อืม อืม ไม่ทำลูกไม่ทำหรอกเอาลงแล้วไม่ทำ
แม่หนูหนูมีผ้านะหนูชักผ้านะหนูเอานะหนูใส่เพชรนะหนูโยนเททีที่ผ้าผ้าผ้าเช็ดตัวนะหนูชักผ้านะ หนูหนูหนูนะหนูตัดผ้าไว้นะใช่ไหม
อืม ใช่หรอกแม่จะได้ซักผ้า
แม่จะตีหนูนะ
ค่ะแม่ไม่ตีหรอกค่ะอ้ำ อุ้ยบอกว่าทำผิดแม่จะตีหนูนะ วันนี้กินง่ายๆจ้า ข้าวเหนียวไก่ของน้องมีน วันนี้มาสวัสดีทักทายป้าลุงค่ะ สวัสดีสวยๆทักทายป้าลุงสวัสดีค่ะไหนอิติอิ อิอิติปิโสให้ป้าลุงฟังสิ อรหังสัมมาก็ได้
เอปีปีโย กา อารหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาทายมันสาปันจุตโตโยทูอนุตตโยอุริทักขณาชาลทีสัทธาเทวโนสัทธาทาพุทโธทัสสวาจิกา
อ่ะขออีกรอบนึงค่ะ อิติมา
ติ
อ่ะ ยกมือไหว้ด้วย
ค่ะ
อ่า อิติปิโสลูก
อิปิปิโส คาอาวายาหังสัมมาสัมพุทโธ
วิอะไรลูก
วิชาทาดามันสัมปันโนพุทธโตโลชม อนุตตโย วิชาธรรมชาติ ตับ
อ่าอ้ำ แผ่เมตตาเป็นหรือเปล่า แผ่เมตตาเป็นไหม
เดี๋ยวไม่ตาไม่เป็นอ่ะ
อะไรนะที่พี่ไม้โอ๊ยไม่เอาค่ะจะไงหลังที่พี่ไม้พาแผ่เมตตาสับอะไรคะ
ครับเพื่อจ้า
อ่านั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆอ่าสัพเพสัตตานั่งลงดีๆแล้ว
จ้า เดี๋ยวแค่ก็บอกก็
นะคะเพสัตตาแล้ว
ตัดเพศสัตตาสาธุลาเบ่งเบ่งบุญหูโลหิตจิตดาเพื่อการทำหมดหาสิ้นออกเบวาของจบ ดูเป็นฉุดโจรดัดได้วีเบงแก่กังโยสาธุ
อื
การจับคอกับผ้าแต่ไม่
ม สวดมนต์อะไรเมื่อกี้สวดมนต์อะไรคะ
เดินง่ายเด็กดัง แม่รู้ทอง
อ่าอ้ำข้าว วันนี้น้องมีมาสวดมนต์ให้ป้าลุงฟังค่ะ
ดูด
มาทักทายสวัสดีสวดมนต์ให้ป้าลุงฟัง
ไม่เอาเนี่ย
อ่ะจิ้มน้ำชจิ้มน้ำผักอร่อยค่ะอ้ำนี่เอาหมูกับแม่ด้วยนี่หมูแบบนี้อร่อย อ่า
เอาหมู เอาหมู
วันนี้พาน้องมีมาทักทายสวดมนต์ให้ป้าลุงฟังด้วยจ้าเด้ออ๋อ
เอาหนูตูด
กดเก้าอี้นี่ลูกไง อ่ะลุกขึ้นเนาะลุกขึ้นลุกขึ้น
หนูตูด
อืม อืม
สาธุขอน้ำให้ตาที่ถูก
อืม
สาธุกะหนูตัดของ
อืม
อืมอืม
น้องมีน น้องมีน อย่าลูก เอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายป้าลุงก่อนหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ สวัสดีค่ะก่อนสวยๆ สวัสดีค่ะก่อน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ กับท่าน้องมีนยิ้มสวยๆให้ป้าลุงดูค่ะ สวัสดี ไหนสวัสดีสวยๆเขาทำแบบไหน ค่ะ